พี่เพิ่งไปดูบันทึกข้อมูลของคดีที่นายรับผิดชอบมา
ใช่คดีที่ศาลตัดสินวันนี้หรือเปล่าครับ
ทำไมล่ะครับ
พี่ว่าคดีนี้มีอะไรแปลกๆ
แปลกยังไงล่ะครับ
นายเห็นสายตาของทั้งคู่ไหม ปกติญาติของเหยื่อจะมองฆาตกรด้วยสายตาที่โกรธแค้น แต่คดีนี้แปลก ทั้งที่ฆาตกรพ้นผิดแล้ว แต่ทำไมเขาถึงยังมองญาติของเหยื่อด้วยสายตาที่โกรธแค้นอยู่
หรือว่า เรื่องมันยังไม่จบ
แหวนที่อาจารย์รังสรรค์ใส่ เหมือนกับแหวนที่ห้อยอยู่ที่คอของลิสา
แหวนคู่งั้นเหรอครับ น้าชายกับหลานสาวมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ทั้งที่ตั้มยังคบกับริสาอยู่งั้นเหรอครับ
ใช่ แล้วลิสาก็ถูกฆ่า น่าสนุกแล้วสิครับ
ตั้มไม่ได้เป็นคนฆ่าริสา
ถูก อาจารย์รังสรรค์คือคนฆ่าลิสาหลานสาวตัวเองเพราะความหึงหวง
แล้วก็ให้การปรักปรำว่าตั้มเป็นคนฆ่าริสา
มันก็ใกล้ถึงฉากจบแล้วสินะ แล้วนายคิดว่ามันจะจบแบบไหนล่ะ
คุณอาคิดว่าตั้มจะทำอะไรล่ะครับ
นายน่าจะรู้ดีกว่าฉันนะ แต่ถ้าให้เดาเนี่ย ก็ไม่น่าจบเกินเที่ยงคืนหรอก
แต่ผมว่า ไม่ทันเราอิ่มมือนี้ เรื่องก็น่าจะจบแล้วล่ะครับ
โอเค ฉันแพ้นาย เด็กสมัยใหม่เนี่ย ใจร้อนทุกคนเลย
ฮัลโหล
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยผม
ตั้มจบเรื่องอาจารย์รังสรรค์แล้วนะครับ
นายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ
หมายถึงเรื่องที่เขาจะกลับไปแก้แค้นเหรอครับ
ทำไมนายถึงปล่อยให้เขาไปทำอย่างนั้น
ก็เพราะว่ากฎหมายเอาผิดคนเร็วๆไม่ได้ไงครับ
แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าใคร
แล้วอาจารย์รังสรรค์มีสิทธิ์ฆ่าลิสางั้นเหรอครับ ผมก็แค่ทวงคืนความยุติธรรมให้ตั้มเท่านั้นเองครับ
เรื่องแบบนี้ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็คงไม่มีวันเข้าใจหรอกครับ
นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อืม
เราก็เป็นแค่คนกลางใช่ไหมครับ ไปกำหนดความคิดใครไม่ได้หรอก พี่นายเนี่ยดูเหมือนจะโกรธนะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย